สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวเรือนะครับ Feelfree Kayak Sea Stream นะครับ Angler 120 PD
เป็นเรือคายัคขนาด 12 ฟุตครับ มีมาพร้อมชุดปั่นและไม้พายครับ
ผมก็ได้ซื้อจากร้านพี่ออมสินนะครับ ที่คายักพัทยาใต้
หลังจากการสั่งซื้อเรียบร้อยแล้ว ทางบริษัทก็ทำการจัดส่งเราภายใน 7 วันครับ
ครบ 7 วันแล้วครับ เรือมาแล้วครับ พี่ชัยยนต์ได้มาส่งผมในตอนเช้านะครับ เป็นเจ้าหน้าที่จากทางบริษัท Feelfree นะครับ
ทางบริษัทก็แพ็คมาอย่างดีนะครับ เราก็เช็คแล้วก็แกะดูกันครับ
ตัวเรือเขาได้เซ็ตมาจากโรงงานแล้วนะครับ
ก็มีการมาเซตหางเสือนะครับ ติดตั้งชุดปั่น แล้วก็การแนะนำจากพี่ชัยยนต์ในการใช้งานของเรือบ้างครับ เรามาดูข้อมูลตัวเรือบ้างครับ
ตัวเรือมีขนาดความยาว 3.74 เมตรนะครับ ความกว้าง 0.89 เมตรนะครับ รองรับน้ำหนักได้ 181 กิโลนะครับ น้ำหนักเรือเปล่าเนี่ยจะอยู่ที่ 44 กิโล ถ้ารวมชุดปั่นอีก 10 กิโลก็จะเป็น 54 กิโลนะครับ สามารถปั่นได้พายได้นะครับ
วิธีการขนย้ายเรือนะครับ ก็ติดแหลกหลังคารถยนต์มาครับ แล้วก็คงยกใส่แล้วก็ลากไปลงน้ำครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่า แต่ดูจากรีวิวที่อื่นมาแล้วก็โอเคนะครับ ก็แค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคราวหน้าเอาเรือไปลงน้ำแล้วจะมารีวิวการใช้เรือของรุ่น SEASTREAM Angler 120 PD ในการใช้งานจริงในน้ำครับ